คุณวิชานี่เจค่ะ เชิญนั่งเลยครับคุณเจค่ะ
เฮียไปสั่งกาแฟให้ผมหน่อยสิ
คุณพิชาเขารอมา3 ชั่วโมงแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาดื่มกาแฟก่อนเลยก็ได้
โอเคค่ะ
นี่ ฉันต้องไปตรวจร่างกายหรือเปล่า
ฮะ
คุณมีโรคประจำตัวที่ฉันต้องไปตรวจร่างกายหรือเปล่า
ไปตรวจด้วยกันเลยปะล่ะ ผมก็ต้องตรวจปะ
ทุเรศพนักงานประจำว่ะ
คุณก็ไม่ได้บอกผมนะว่าคุณทำงานอะไรอ่ะ คุณไม่ได้บอกชื่อจริงผมด้วยซ้ำ
แล้วทำไมฉันต้องบอกด้วย
เราคุยกันอยู่เป็น10 วันเลยนะ
แล้วไง คุณรู้ชื่อจริงๆของฉันแล้วมันทำให้สิ่งที่คุณเป็นอยู่มันดูดีขึ้นเลยไง
ผมคงไม่รับงานนี้นะครับ คุณพิชชา